สวัสดีครับ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ คลิปรีวิวส่งงานนะครับคันนี้ Honda Accord G เก้า Mc นะครับ ลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งในส่วนของตัวไฟ DayTime Running Light นะครับ ของเดิมซึ่งมีอาการเหลืองขุ่นขาดแบบลักษณะในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมนะครับ ครับสำหรับ Accord Mc คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้ง รุ่น ตัว Bar GS นะครับ ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นรุ่น Full นะครับ รุ่นนี้จะมีระบบ drop แสงด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตั้งเสร็จจะมารีวิวให้ชมนะครับ
ครับผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว Accord จี เก้า Mc คันนี้นะครับที่ลูกค้านำรถ เข้ามาติดตั้งแก้ไขในส่วนของตัว DayTime Running Light นะครับ ตัวนี้ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือก แบบเป็นรุ่น Bar GS นะครับรุ่น Full ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวหลอดนี้นะครับ เรามาให้ดูชิ้นงานนะครับ ความเนียนของตัวเส้นนะครับ จะเหมือนเดิมติดรถเลยนะครับ ก็ ความเนียนของเส้นเนี่ยจะละเอียดค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับผม ตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว Sequential Light นะครับ ที่เป็นไฟเลี้ยววิ่งตัวนี้ที่มีออปชันเสริมขึ้นมานะครับ มาพร้อมกับระบบหรี่ drop ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เวลาลูกค้าเปิดไฟหรี่นะครับ ก็ระบบทำงาน ตัว drop จะทำงานลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แสงจากที่สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์จะ drop ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในยามค่ำคืนนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับกำลัง test ระบบ drop อยู่นะครับ แล้วที่บอกก็คือไฟเลี้ยววิ่งตัวนี้นะครับ ก็ของเดิมก็ยังติดอยู่นะครับ ข้างบนข้างล่างจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งแบบนี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็รถของท่านนะครับมีอาการแบบในคลิปนี้นะครับ คือเหลืองขุ่นขาดนะครับ ที่เคลมไม่ได้แล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ B&B Accessories Xenon คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ในส่วนของชิ้นงานที่จะนำมาติดตั้งใน Accord รุ่น จี เก้า Mc นี้นะครับ เราติดตั้ง Daylight ทั้งหมดตัวนี้จะทำเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็จะมีคลิปให้ลูกค้าชมทั้ง สอง รุ่นเลย ก็ถ้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถทักแชทและ inbox เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราแนะนำรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้นะครับ ก็ชมผลงานไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนของรุ่นที่บอกก็คือรุ่นนี้รุ่น จี เอส Bar Full เนี่ยครับ จะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ก็ตรงที่ว่ารุ่นที่ไม่ Full นะครับ จะไม่มีระบบหรี่ drop แบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ รุ่นนี้ไฟตัวในส่วนของ Daylight สีขาวนะครับ จะค่อนข้างสว่างกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ในส่วนของการติดตั้งครับ เราให้ดูชิ้นงานตอนที่ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ จะให้ดูงานแบบนี้เลยนะครับ ใกล้ๆเลยครับ เนียนๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวพลาสติกที่เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ยังคงเนียนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลองให้ลูกค้าดูชิ้นงานตรงนี้ได้เลยครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เวลาลูกค้าคลายล็อกรถนะครับ ไฟเลี้ยวจะติดวิ่งทั้งล่างและบนนะครับของเดิมนะครับ เวลาล็อกนะครับจะติดสามครั้งนะครับ เวลาคลายล็อกจะติดหนึ่งครั้งครับ ครับผมก็ลูกค้าที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็สามารถทักแชทเข้ามาคุยกันได้หรือโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หน้าร้านเราอยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับ ใช้เวลาการติดตั้งคันหนึ่งประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ท้ายคลิปจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับ เป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ